สวัสดีค่ะ มาดูดวงนะคะ ประจำเดือนมกราคมนะคะสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ค่ะ คนที่เกิดวันอาทิตย์เป็นอย่างไรในช่วงนี้นะคะ คนที่เกิดวันอาทิตย์ค่อนข้างเครียดเนาะรู้สึกว่าตัวเองมีปัญหาเนี่ยเข้ามาในชีวิตเยอะแยะมากมายเลยนะคะ บางครั้งเรารู้สึกว่าเอ้ยไม่มีทางออกเลยในชีวิตจะทำอย่างไรดีนะคะ ดังนั้นน่ะอาจารย์แอนแนะนำคุณไม่ต้องกังวลไปนะคะถ้าณตอนนี้นะคะคุณรู้สึกว่าคิดไม่ออกนะไปอยู่ใกล้ๆน้ำไปปล่อยปลานะคะก็จะดีนะคะ ดังนั้นน่ะสิ่งที่คุณหวังไว้มันจะได้ดังหวังนะในเรื่องของเงินนะคะคุณอาจจะหวังในเรื่องของเงินใช่ไหมถ้าคุณหวังในเรื่องของเงินคุณได้แน่นอนนะเรื่องเงิน เป็นเงินก้อนด้วยเป็นเงินที่คุณอยากจะได้มานานแสนนานละเดี๋ยวคุณจะได้เงินนะในเรื่องของงานตัวคุณเองอะวางแผนเนาะในเรื่องของโปรเจกต์งานชิ้นหนึ่งนะคะแต่ถามว่าคุณจะทำมันได้ดีไหมอะขอให้คุณมีเป้าหมาย ซึ่ง ถ้าวันนี้คุณมีเป้าหมายอะยังไงซะ ทุกสิ่งทุกอย่างอะมันก็จะพยายามขับเคลื่อนให้ไปถึงเป้าหมายนะคะบางครั้งอะเป้าหมายที่คุณตั้งไว้อะ อาจจะแบบโอ้โหยิ่งใหญ่เกินไปหรือเปล่านะ อ่ะดังนั้นน่ะอาจารย์แอนบอกก่อนว่าไม่ว่าจะเป็นเป้าหมายเล็กเป้าหมายกลางเป้าหมายใหญ่นะคะไม่ว่าคุณจะบรรลุเป้าหมายอะไรนั่นหมายความว่าคุณบรรลุแต่ถ้าเป้าหมายที่ใหญ่จนเกินไปอาจจะยากสักนิดนึงนะสำหรับคนตกงานถามว่ามีโอกาสได้งานไหมนะคะให้คุณสมัครงานไว้เยอะโฟกัสในงานที่คุณถนัดแล้วคุณจะได้งานนะอ่ะในเรื่องของความรักนะคะตอนนี้ ถ้าคุณมีคู่นะคะคุณก็จะเป็นห่วงคนด้านหลังก่อนเหมือนตอนนี้คุณกำลังจะโฟกัสในสิ่งที่คุณจะทำในเรื่องของงานเนาะกำลังจะก้าวไปในเรื่องของงานแต่ก็ยังเป็นห่วงอยู่ว่าไอ้คนที่บ้านจะเป็นยังไงเขาจะอยู่แล้วโอเคไหมหรือบางคนต้องไปทำงานที่ต่างจังหวัดที่ต่างประเทศเนี่ยก็ต้องเป็นห่วงอีกว่าจะเป็นอย่างไรไม่ต้องกังวลไปนะคะอาจารย์แอนแนะนำให้ลุยเดินหน้านะแต่ถ้าใครโสดเนี่ยก็ยังมีคนคุยเนาะแต่ก็ยังแบบว่าปิดกั้นตัวเองอยู่ไม่รู้ว่าจะต้องแบบ ยังไงดีรู้สึกว่าบางคนอาจจะเข็ดกับเรื่องรักเรื่องราวเดิมๆมาก่อนนะคะก็ยังที่ จะแบบไม่ก้าวได้ไม่เต็มที่นะอ่ะ สุขภาพนะไม่มีอะไรน่าห่วงนะคะไพ่จะบอกอะไรไพ่จะบอกว่าเดี๋ยวเงินคุณจะมาแน่นอนไม่ต้องกังวลนะ เงินคุณจะมาหลากหลายช่องทางเลยแหละนะคะอ่ะสรุปไพ่ของคนที่เกิดวันอาทิตย์ คนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะณตอนนี้ตัวคุณเองรู้สึกหมดหวังโหหมดแบบ มันไม่ได้เลยดั่งใจเครียดปัญหาทุกข์ซึมเศร้าบางคนนะเป็นโรคเครียดเป็นโรคซึมเศร้าเลยแต่ว่าอย่างที่อาจารย์แอดไม่ต้องกังวลอุปสรรคต่างๆมันจะฝ่าฟันไปได้นั่นมันคืออดีตตอนนี้ถ้าคุณยังจมปักอยู่กับเรื่องเดิมๆอ่ะคุณไม่ได้ก้าวคุณจะไม่ได้เงินคุณจะไม่ได้อะไรดังนั้นหยุดจมปัก และก็ก้าวต่อไป นะคะขอให้คุณสู้ขอให้คุณลุยยิ่งถ้าคุณสวดบทธรรมจักรนะจะยิ่งดีนะตอนนี้อาจารย์แอนแนะนำอ่ะเขาเรียกว่าให้ทำเลยค่ะทำเลยแล้ว กงจักรนะ มันจะหมุนเร็วมากๆแต่ถ้าคุณไม่ได้ทำมันจะนิ่งอยู่เหมือนเดิมนะคะ